ฮัลโหลคนมาช้าแต่มานะ ก็คือพามาดูนักบอลตามที่บอกในคลิปนั้น คลิปนี้จะประมาณแบบ3-4 นาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไปดูกัน พบกับพิธีกรช่องคนใหม่ เป็นไงคะ
เศร้าครับ ซื้อตั๋วฝั่ง W ไม่ทัน
โอ้โห ยังมีไหมเหรอ
ไม่มี W หมดแล้ว เราเพิ่งมาไงมันก็เลยไม่ทัน เราก็เหมือนแบบ
ซื้อเราได้ฝากจริงเหรอ
ก็ลังเลก็แบบรวมๆกันอยู่ก็กะมาซื้อเองด้วย
ลังเล
รวมๆแล้วมาซื้อเองอะไรเงี้ยก็เกรงใจคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ พี่ปอนเรียกพี่ปอนเรียก
พี่โอ๊ตครับสวัสดีครับ พี่โอ๊ตพรุ่งนี้เราจะเป็นแชมป์ใช่ไหมพี่
คือบรรยากาศคนมาให้กำลังใจ
ไปข้าม
แบบก่อนแข่งนะคะ ก็คือ เยอะเหมือนกันนะ แต่เข้าใกล้นักเตะไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องป้องกันการแพร่ระบาด ขับรถมาแล้วหนึ่ง อย่างเท่อะ นักซิ่งแล้วหนึ่งนะครับ น้องๆ พี่ต้นกับสุรกา ฮัลโหล <laughs> น่ารัก
เช็คครับ กัปตัน โอ้ยเกมมาแล้ว
ไปหาเรียกให้หมด
ไงเดี๋ยวเกมมานี้ เกมถ่ายรูปหน่อย
ใกล้พอยัง
พอแล้ว โอเค ศาสนาเพศสูงเงินเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่ถ่ายรูปหน่อยรูปเดียว
นี่ก็คือตั้งกล้องรอเลยได้ไม่ต้องตัดนาน
เดี๋ยวหนึ่งสอง พี่พรุ่งนี้เราจะเป็นแชมป์ใช่ไหม เอ๊ะต้องงี้ดิ แชมป์ พูดไงภาษาอังกฤษอะโอเคเออ สวัสดีครับ
ถ่ายไวๆนะ
เป็นไงบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะลงแทนเราเอง
<laughs>
โอเค
โอ้โห
ดิว
สู้ๆค่ะ
บาชิก้าแจ็คสวัสดีครับ โอ้โหมั่วหมดเลยนะ
จำผิดแล้วไหม
ก็อยากรู้ว่าเขาจะหันไหม
อ๋อ
เขาเรียกตรงตัวเขาไม่ค่อยได้ยินไง
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เราจะเป็นแชมป์นะลุง
สู้ๆค่ะ ให้ทายว่ารถใครคอมเมนต์มาเลยค่ะ <laughs> ให้ทายนะเนี่ย สู้ๆค่ะ เอ๊ะ
แชมเปี้ยน
<laughs> ไปติ้ง
ก็มั่นใจครับในบ้านเรามั่นใจทุกแมตช์อยู่แล้วถ้าเตะในบ้าน จริงๆก็มั่นใจมาหลายแมตช์แล้วล่ะ แต่แมตช์เนี้ยก็มั่นใจที่สุดเพราะว่ามันเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วที่เตะในบ้านคือทุกอย่างมันต้อง perfect มันต้องเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้เพราะที่นี่ในบ้านเรา เชื่อว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าบ้านอ่ะน่าจะช่วยกระตุ้นนักเตะเราได้
ให้กำลังใจนักเตะหน่อยค่ะ
ก็อยากให้นักเตะทำให้เต็มที่เลยนะครับพรุ่งนี้เอาเรียกง่ายๆว่าสู้มาตลอดทั้งปีอ่ะพรุ่งนี้มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดอ่ะคือเราต้องสู้เพื่อน้องอาร์มสุประชัยเราด้วยนะที่ว่าเจ็บพัก2 เดือนลงไม่ได้นะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันทำให้เต็มที่ทำแทนแฟนบอลทุกๆคนแฟนบอลทุกคนอยู่ข้างสนาม จะส่งเสียงเชียร์ตลอด90 นาที คือแชมป์มันต้องได้แล้วล่ะ7 สมัยอ่ะมันอยู่ที่เราละเราต้องการแค่3 แต้มแล้วพรุ่งนี้มันไม่ใช่3 แต้มที่ยาก จับมือกันไว้ครับลุยลุยลุยแชมป์7 สมัย
ขอบคุณค่ะ
มากเลยพวกเนี้ย
บ๊ายบาย
ขอลงไม่ ใช่ ก็แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้อง Ging Story ด้วยนะครับมีสาระดีๆเกี่ยวกับสโมสรแฟนบอลเสื้อกีฬาช็อปรองเท้าทุกอย่างเลยนะครับเสื้อที่เกี่ยวกับ BURIRAM UNITED ทีมชาติไทยนะครับผม มันนี่
ซื้อได้
อ๋อ สามารถสั่งซื้อได้ที่น้อง Ging Story นะครับ add ไลน์แล้วสั่งจองอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าน้องกิ่งจะไม่ตอบแชทนะครับ
<laughs>
น้องกิ่งจะตอบแค่ ไลน์นะครับ add ไลน์แล้วก็สั่งได้เลยนะครับสั่งปุ๊บส่งปั๊บครับผม
เอ้ยขอบคุณค่ะ